ผลอเอาคนเดียวนะ
ขอบคุณคุณแอนนาครับ
ขอบคุณนะคะคุณแอนนา วันนี้ตื่นเช้ามาใน agenda ร้านไม่มีงานเลยนะแต่โอ้โหพอมันเข้ามาเท่านั้นเองแล้วบรึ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 บ เลยไม่อดเมาส์มอยอดขำกับเพื่อนได้แต่ยิ้ม
ดีแล้ว แต่ขำขำนั่งขำจนแบบ เออ แล้วมีอันที่บอกว่าพี่พี่โจเป็นเม่นด้วยอ่ะ
โอ้ เออ
เออ
ใช่ที่ว่าอืมมันหลายอย่างเลยอ่ะ
หลังพูดหมดแล้ว
แต่บันทึกไว้อยู่เดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปตัดดู
วันนี้ห้องสวมันมากแย่งพูดกันอย่างมัน
อืม ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วโอ้โหแบบอัดอั้นตันอุราตายแล้วตายแล้วลูกค้าหนีหมด <laughs> พูดเล่นนะ คือมันมั่วมากเลยตอนแรกต่างคนอยากจะพูดไงมันอึดอัด เราฟังไงแล้วมันโอ้ สักเดี๋ยวค่อยเข้าเข้าเข้า เข้ารองเข้ารอย <laughs> แต่ก็ยังนั่นอยู่
พี่โจถามได้ไหม แต่ว่ารู้คำตอบแล้วไม่ไม่น่าถามด้วย
ถามสิเผื่อไม่ใช่คำตอบ
ถ้ามันเป็นอย่างเนี้ย แล้วน้องกลับไปแล้วยังเป็นไอ้น้องมาไทยปุ๊บแล้วน้องกลับไปแล้วยังเป็นอย่างเงี้ย พี่โจกลับมาได้ไหม
อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้พี่พี่กดเต่าบินอยู่
อ๋อคือ
ตกใจแทบสิ้นสติ
คือแบบถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยยังทะเลาะกันอย่างเงี้ยหรือว่ายังยังยังแบบมีการใส่ไฟกันไม่หยุดไม่หย่อนอย่างเงี้ย แล้วน้องมาแล้วก็มาไทยแล้วกลับไปแล้วเนี่ยแล้วยังเป็นปัญหาเดิมๆอย่างเงี้ย พี่โจกลับมาได้ไหม
โอ้ย ไม่ได้หรอกครับ อันดับแรกอะพี่ move on ไปทำคดีตัวเองแล้ว แล้วพี่ก็มีโครงการ cyber bullying ใช่ไหมที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอะ อ่ะอันนั้นคือข้อแรกนะคะ คือมีเรื่องส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า สองเลยถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไป มันก็จะเป็นข้อครหาได้ว่าพี่ครอบงำด้อมอีกแล้ว สามเลยก็คือพี่กลับมาแล้วพี่ก็โดนเหมือนเดิมอะค่ะ ไม่มีใครสงสารพี่มั่งเลยเหรอ ถามจริงๆ
พี่โจไม่ต้องกลับมาดีแล้วครับ
แล้วเรา สงสส
เอาเรื่องคดีให้สุดไปเลยพี่
สงสาร จ้ะแล้วแต่ว่ามาเป็นวิทยากรบางครั้งบางคราวเราเชิญมาได้ไหม เชิญมาในฐานะที่มาเป็นวิทยากรพูดเรื่องคดีนั่นนี่นู่นงากหลักการบริหารนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ย เราเชิญมาได้ไหม
ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นนะได้เพราะเราก็คิดถึงพวกเราทุกคนนะพี่ก็จะบอกเข้ามาตลอด
เออจำไว้ได้พวกเธอเห็นไหมรับปากแล้วรับปากแล้ว จ้า เป็นวิทยากร
เนี่ยพี่ เขาเป็นต่างชาตินะครับพี่แอนดี้อ่ะเนี่ยเขา ดีนะเขา
อะไรนะ
การ
หน่งพูดว่าอะไรนะ
เนี่ยอ๋อผมอ่านคอมเมนต์ครับพี่แอนดี้แล้วเขาเป็นต่างชาติเขาแบบเขาเขาอยู่ทางพี่โจครับ
เขาฟังไทยได้แต่แต่แต่เขาเขาเขียนไม่ได้ใช่ไหมอืม
ใช่ นานแล้วครับเขาเป็นโอ้โหอยู่ทั้งนมนานแล้วครับ การมีแต่
สวัสดีเอ็ดดี้
J Power ครับ
อืมอ๋ออีกข้อหนึ่งก็คือว่า เอ่อพี่น้องเขาอาจจะไม่ได้อยากให้พี่กลับนะ อืม
อืม
นั่นแหละสำคัญที่สุด
เพราะที่ว่าเข้าใจผิดไปแล้วใช่ไหมเข้าใจผิดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม อ๋อเพื่อที่เขาเป็นคนไทย อืม ไม่ใช่คนไทยอ๋อโนคนไทย อ่ะ ขอเวลาคนเรามันเข้าใจผิดกันได้ขอเวลาหน่อย เข้าใจผิดเพราะ มันมีคนไปสื่อสารผิดจ้ะมันไม่ได้เข้าใจผิดจากตัวเขาเอง
แม่แหม่มทุกอย่างมัน
ดิฉันกับสามีดิฉันจะคิดอืม จ้ะจ้ะหนุ่มเอาเลย
ทุกทุกอย่างครับแม่แหม่ม ต้องให้เรียนทุกอย่างถูกผิด บางทีอ่ะต้องให้เรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็เจ็บเองทั้งนั้นแหละครับถ้าเกิดไม่เจ็บเองไม่
ใช่ แล้ว
ไม่รู้ด้วยตัวเองอ่ะ
ไม่รู้
คนก็จะไม่รู้สึก
อืม
ก็ยังเดิน
อืม
เฉยๆกันไปเหมือนไม่มีอะไร
อืม
นี่ผมพูดถึงทุกคนเลยนะบนโลกมนุษย์เนี่ย
ดิดิฉันเองด้วยจ้ะฉันก็ผ่านเรื่องนี้มาหมดค่ะ <laughs> ศูนย์หน้าค่ะ <laughs> แล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟังแม่เรื่องนั้นที่แม่เตือนน่ะหนูทำด้วยนะ แต่ว่ามันผิดเห็นไหมล่ะแล้วได้อะไรมั่งแม่ก็จะถาม
บางทีการการที่มีพี่โจ คอยแก้ปัญหาให้ ด้อมเดจีตลอดเวลา มันก็ไม่ดีหรอกพี่ มันก็เหมือนกับคอยอุ้มตลอดเวลามีปัญหามาก็พี่โจแก้มีปัญหามาก็พี่โจแก้ ลองไม่มีพี่โจดู แล้วจะแก้ปัญหากันยังไงเมื่อเจอปัญหาเข้าไปแล้วเนี่ย
เออตอนนี้ไม่มีพี่โจแล้วไงเป็นไงอะสภาพ
ใช่ ใช่ครับก็นั่นแหละฮะมันก็ต้องเจ็บแสบปวดคันเป็นธรรมดา
ไม่แล้วแล้วพี่โจโดนอะไรบ้างอะ ที่พี่ทั้งหมดที่พี่เคยแก้ปัญหาให้เคยทำอะไรให้แล้วท้ายที่สุดพี่โดนอะไรคะ
เพียบ
อืมแล้วพี่จะกลับ
นับไม่ทันเลย
นะโจ
<laughs> นับไม่ทัน
ต้องถามอนาโจเป็นเจ้าของคำถามที่โดนแบบนี้อนาโจจะให้พี่กลับมาทำไม
เจ็บ
คือผมรู้คำตอบอยู่แล้วแต่ว่าผมก็อยาก
เพื่อฟลุกเหรอ
ผมผมก็
เพื่อ เพื่อเปลี่ยนใจ
ก็คืออยากให้
ขอบ
อยากว่า
ขอบคุณ
คือเรารักน้องไงเราเราก็รู้ว่าไม่ใช่ ผมเห็นแต่ตอนเนี้ยมีแต่คนที่ว่าแบบว่าโอ้ยดีอันนี้ดีหมดอันนู้นดีหมดอันนี้ดีหมดอันนี้ไม่มีใครค้านเลยว่า
แต่ก็รักพี่โจด้วยนะ
อันนี้มันดีก็จริงแต่มันก็มีส่วนไม่ดีไม่มีใครแบบพูดตรงๆมีแต่คนว่าโอ้ยดีอันนี้ดีอันนั้นดี มีแต่ดีอย่างเดียวอ่ะมีแต่แบบคำหวานๆอย่างเดียวอ่ะ ทั้งที่มัน ลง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 กราฟมันลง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 แต่ว่าพอเวลาไปสื่อสารกับน้องดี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 ไม่มีใครตั้งจุด ว่าอันนี้นะอันนี้มันไม่ควรอันนี้มันเออไม่น่าทำก่อนนะ ไม่แม่งเข้าใจที่ผมจะอันนี้ว่ามันไม่มีใครแย้งเลยอะอืม
เข้าใจ เข้าใจไม่มีใครเป็นเอ่อเขาเรียกว่าพ่อแม่รังแกฉันจะอย่างนั้น พ่อแม่ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าคนที่แบบตามใจลูกทุกอย่างนะคือพ่อแม่รังแกฉัน
เพราะเพราะเสียงพวกเราอ่ะในในตอนเนี้ยเราไม่มี เอ็มวี
อืม
พี ด้วยเราไม่มีคนที่ว่าไอ้นั่นกับน้อง เลยไม่มี มันเสียงมันไม่ไปถึงน้องไง แต่เมื่อก่อนตอนมีพี่โจอยู่พี่โจเสียงมันถึงน้องไงบางเรื่องเสียงมันถึงน้องมันน้องไม่ใช่ได้ฟังจากพี่โจหรือฟังจากใครบางทีน้องมารู้ด้วยตัวเองไงเสียงมันถึงน้องไง พี่โจไม่ต้องไป คุยกับน้องเลยบางทีน้องก็รู้ไงว่าเออเออมันต้องอย่างนู้นนะอย่างนี้มันมีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตอนนี้พอพี่โจไม่อยู่เสียงมันไม่ถึงน้อง มันมีแต่คำว่าโอเคอันนี้ดีดีดีอย่างเดียว
ไม่ปัญหามันหนักกว่านั้นคือมันไม่ใช่มีการอวยกันว่าดีอย่างเดียวมันเป็นการอวยกันว่าเรื่องของฉันคือดี
ใช่ครับพี่โจ
ที่ฉันจะให้เธอทำอ่ะดี เธอทำตรงนี้นะเธอทำตรงนั้นนะ โดยที่ไม่รู้ว่ามันจะส่งผลในอนาคตข้างหน้ายังไงเช่นการนั่งเอารูปมาเป็นปึ้งๆมาให้น้องเซ็น โดยไม่ได้คิดเลยว่าถ้ามูลค่ามีสินค้าที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ป่ะ แล้วเขาต้องขายชุดละเซ็ตละหกพันเก้าพันเพื่อแลกกับรูปอ่ะ แต่ แต่ใครบางคน เอ็น ดี พี บางคนใช้อภิสิทธิ์ เอารูปมาเป็นปึ้งๆให้เซ็น แล้วต่อไปคุณจะขายพรีเซนเตอร์ได้ไง ที่เป็นเซ็ตหกพันแล้วถึงจะได้รูปพร้อมลายเซ็น ใช่ป่ะ
เรื่องนี้คือตอนแรกก็กะจะ อยากพูดถึงแต่ว่าพอดีแบบเออในเมื่อ
พี่พูดได้ค่ะพวกหนูพูดก็เสี่ยงพี่กล้าพูดทุกเรื่อง
อืม
เพราะมันคือผลประโยชน์ สูงสุดของน้องและการเสียผลประโยชน์ ของน้อง อันนี้พี่ไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น ไม่ควรทำอย่างยิ่ง อ่ะพี่ให้พวกเราช่วยกันคิดอ่ะแม่แหม่มแม่แหม่มจะอาวุโสที่สุด เริ่มที่แม่แหม่มทำไมพี่โจถึงไม่ให้ทำเรื่องนี้
ก็มันเสียมันเสียมูลค่าการตลาดน้องไงมันเป็นของโหลไงถ้าทำแบบนี้ลายเซ็นมันก็เป็นของโหลสิคะ
อืม ใช่
แล้วทำไม Hermès เขาผลิตมาน้อยๆซื้อเขายากๆราคามันถึงได้สูงนักสูงหนาไง เพราะมันหายากไง อย่างรถสปอร์ตทำไมเขาไม่ลดลงมาราคามาสูงถูกจะได้วิ่งกันทั่วก็ทำให้มันมีราคาสูงไง
อืม
ก็เป็นสินค้า high-end ไง
อืม
มันไม่ได้เป็น mass product อะไม่ได้เป็นสินค้าตามท้องตลาดหาได้ทั่วไปก็ปีได้อะ
แค่หันกลับไปดูแค่ตอนช่วงที่น้องไลฟ์ขายของทำไม อันที่น้องมีลายเซ็นต้องซื้อห้าสิบชุดขึ้นไปร้อยชุดขึ้นไปถึงได้อะแค่นั้นเลย ถึงได้ลายเซ็นน้องได้รูปน้องเงี้ย รูปมีมูลค่าลายเซ็นที่ยิ่งมีมูลค่าหนักเข้าไปอีก แล้วต่อไปที่พี่โจวางไว้นาครับ ที่มันล่มไปแล้วครับอนาคตอะน้องไปสู่ สินค้าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรก็แล้วแต่ คิดดูลายเซ็นที่น้องเคยเซ็นไว้จะมีมูลค่าขนาดไหนอะ
เดี๋ยวอนาคตเกิดมี แพลตฟอร์มมีอะไรเปลี่ยนไปอีกพี่อะไรที่อนาคตที่เราก็ยังกำหนดไม่ได้อ่ะ
แต่เก็บไปแล้วเป็นตั้งเลยไง
<laughs>
อืม
เกิดไม่มีอะไรที่มันดี TikTok อะไรแบบนี้พี่เออ
เออเข้าใจนะแบบว่าลายเซ็นลายอืมลายเซ็นของอย่างของจอห์นเลนนอนของอะไรพวกนี้นะทั้งลายเซ็นเขาทั้งเอ่อจานแผ่นเสียงเขาเนาะยังมีราคา
อะไรแบบเนี้ยเราจะไปรู้ เออ
แล้วก็อย่างนาฬิกาบางยี่ห้อเนาะผลิตแค่ห้าสิบเรือนร้อยเรือนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ my god เน็ต
อย่างสมมุตินะ น้องไปปรากฏตัวนะติ้งต่างนะ น้องไปปรากฏตัวในงาน TikTok Thailand Award อย่างเงี้ยแล้วเรามาต่อแถวโอ้ยเชียร์เชียร์น้องแล้วขอลายเซ็นแบบนี้ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่คนของเราเอาลูกของตัวเอง ที่ทำเป็นรูปน้องเป็นปึ้งปึ้งอ่ะ ไปให้น้องเซ็นเป็นปึ้งปึ้งอ่ะ เพื่อเอามาทำกิจกรรมตัวเองอ่ะ มันไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่น้องก็เกรงใจเกินกว่าจะพูด แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปบ่อยๆท้ายที่สุดน้องจะเริ่มเสีย market value
เนี่ยผมผมกลัวการมาไทยครั้งนี้จะเป็นอย่างอย่างอย่างเงี้ยครับพี่โจเกรงใจกันกว่าจะพูดเนี่ย
มีแน่
สิ่งที่ผมกังวลนี่แหละ
ก็ถือว่าสุดแท้แต่บุญ แล้วก็สองเลยนะพี่พูดไปแล้วใช่ไหมคะเรื่องรูปลายเซ็นเนี่ยต้องให้มีมูลค่าถ้าเป็นอันที่น้องไปปรากฏตัวแล้วก็แฟนคลับหรือว่าแฟนคลับไปงาน meeting นะแล้วก็ได้ลายเซ็นน้องแบบนี้ไม่มีปัญหาคือมันต้องมีกาลเทศะไง อะไรที่เป็นกาลเทศะมันก็จะสามารถรักษา
อืม
market value ไว้ได้ใช่ไหมคะไม่ได้หมายความว่า โอ๊ยต้องซื้อของเท่านั้นถึงจะได้ลายเซ็นน้องเป็นแฟนคลับปกติธรรมดาไม่ได้เหรอได้ค่ะแต่มันต้องมีเวลา และกาลเทศะของมันไม่มีปัญหามันอยู่ที่การบริหารจัดการแต่ไม่ใช่ให้ทำเป็นอย่างที่แม่แหม่มพูดอะค่ะทำเป็นของโหลอะ
อืม
พอเป็นของโหลปั๊บมันก็ไม่เหลือ value สองเลยในการจะมาทำกิจกรรมกับแฟนคลับหรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่มีน้องไปร่วมด้วยอะค่ะต้องมีกฎกติกาที่ชัดเจน ว่าเอออันเนี้ย ทำไปเพื่ออะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้ามาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะปรากฏตัวง่ายๆเห็นง่ายๆเจอง่ายๆใช่ไหมคะ จะไม่มีใคร เอาน้องไปโชว์ตัวค่ะ อืม แล้วก็ สามเลยนะคะ ในการปรากฏตัวถ้าเราจะวาง positioning นะ ของน้องเป็นแบบไหนให้เป็นแบบเท่ให้เป็นแบบน่ารักให้เป็นแบบผู้หญิงสวยอะไรก็ได้ค่ะคือมันต้องคิดอะผ่านกระบวนการการคิด งานบางอย่างก็ไม่ควรไปค่ะ อืม ซึ่งตรงนี้ถ้ามีผู้จัดการที่เก่งมากๆเขาจะเป็นคนเซตให้ค่ะเขารู้ค่ะ เขารู้จักดาราในสังกัดของเขาทุกคนว่าเหมาะแบบไหน จะไปงานแฟนคลับได้คือตรงไหนเช่นไปงานประจำปีอย่างเงี้ย ใช่ไหม
อันนี้จริงครับผมเคยเห็นแบบบางคนนะ เอ่อดาราบางคนก็ยังแบบงานใหญ่ๆบางทีเขาก็ไม่
ไม่ไป
ไป บางทีนะงานไม่ได้ไม่ได้สเงินไอ้สตังค์อะไรสักบาทคือเขาไปเพื่ออะไรเพื่อโปรโมท
ใช่ ใช่
เพราะว่ามันมันดีต่อสังคมมันดีต่อภาพลักษณ์มันดีต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บางทีงานใหญ่ๆโตๆที่ได้สิเยอะๆๆเงี้ยเขาก็ยังไม่ไปเลย
อืม
เพราะเขาวางแผนเขาคิดไว้แล้วว่าถ้าไปแล้วมันก็ใช่ไหม
มันมีอย่างนี้พี่โจมีคนที่คิดแค่เดือนเดียว
อืม
ล่วงหน้าแค่เดือนเดียว กับอย่างพี่โจนะคิดล่วงหน้าไปแล้วปีสองปีถึงอนาคตแต่บางคนก็คิดอยู่แค่เนี้ย
อืม
สองอาทิตย์สามอาทิตย์หน้าเดือนหน้าฉันจะยังไง คือคิดอยู่แต่ในโลก TikTok แต่อย่างของพี่โจเนี่ยคิดไปละ ออกไปนอกโลก TikTok แล้วไปโลกสู่สู่โลกความจริงแล้วไงพี่ ว่าอนาคตน้องยังไงแต่บางคนไม่คิดหรือบางคนคิดแต่หวังผลประโยชน์ก็มี
อืม อ๋อ
มีพี่ มันมี คนแบบมองการไกลแบบพี่โจเลยก็มีแต่หวังถึงผลประโยชน์ไงครับมันก็มี คิดถึงอนาคตน้องข้างหน้าเลยสองสามปีน้องเป็นดารงดารา เอ๊ะ ผลประโยชน์ข้างหน้ามูลค่ามหาศาล ถ้าเกิดฉันตอนนี้ฉันนี่ไว้ อนาคตฉันโอ้โหสบายเลยคราวนี้
อืม
อันเนี้ยน่ากลัวอย่างหลังที่ผมบอกเนี่ย คนคิดแบบพี่โจอะแต่ว่าคิดในทางที่หาผลประโยชน์อะ
อืมอืมอืม
เนี่ยน่ากลัวเลยแหละคนคนประเภทเนี้ย
ผลประโยชน์นี่คือเข้าตัวเองนะไม่ใช่เข้าน้อง
เข้าตัวเองไง
เนี่ย
น่าเศร้าเนอะ
แต่แต่แต่ที่แต่ที่ได้ยินมานี่เขาล็อกเป้าอันนี้นะมี meeting ใหญ่เนี่ยแล้วพูดกัน บ่อยจนแบบจริงจังละ
ก็ meeting เป็นสิ่งที่ควรมีค่ะ
ครับ
แต่ว่า meeting ครั้งแรกควรจะเป็นอะไรที่ ที่อลังอะ สร้างภาพคือมันมันมัน set tone ทุกอย่างเลยนะว่าคุณต้องการให้กามินเป็นแบบไหนในเมืองไทย เพราะฉะนั้น meeting ครั้งแรกต้องออกมา perfect ภาพสวยงามมาก มีรูปถ่ายแม่งเบิร์ดแบบกล้องตานกเลยอะ แบบสวยมากโอ้โหแบบแสงสีอะไรเงี้ย เพราะมันจะต้อง set tone กามินต่อไปในอนาคตว่ากามินคือ คือไอดอลที่มีคุณค่าสูงมาก มีคนต่อคิวกันล้นหลามบัตรเต็มแล้วเต็มอีกโซเอาไปแล้ววันแรกแม่งเพิ่ม มันต้องมีวิธีการเข้าใจปะ
ครับ
วางแผนตั้งแต่ต้นน่ะ ใครทำตรงนั้นได้นะคะจัดไปเลยค่ะ สนับสนุนเลยค่ะ meeting พี่สนับสนุนที่มีเลยค่ะ แต่เทียตอนที่น้องคุยกับพี่น้องไม่อยากทำค่ะอาจจะเป็นเพราะน้องยังไม่มั่นใจนะคะ
อืม
แต่ว่าสำหรับพี่แล้วอะ meeting วันแรกครั้งแรกอะค่ะ ต้องอลัง สร้างภาพที่ดีทำให้คนไทยฮือฮา คนมาเยอะขนาดนี้ได้ยังไงเฮ้ยเขาจัดงานกันดีขนาดนี้ได้ยังไงวะ อืม
แล้วก็ควรจัด สถานที่ที่จัดคอนค่ะ ไม่ใช่จัดโรงแรม เพื่อแสดงถึงความ ชื่อเสียงหรือว่าความนิยมอ่ะ ที่แฟนๆมีต่อน้องจริงๆที่มันมากกว่าที่สังคมไทยจะทำ ทำแล้วต้องให้ impact ค่ะไม่ใช่แค่สักแต่ว่าขายบัตรแล้วได้กำไร มันต้องคิดเผื่อวางวางแผนให้น้องด้วย
แต่บางคนทำแล้วเพื่อ หวังแค่ตอนตอนเนี้ยให้ได้กำไรให้ได้ผลประโยชน์อย่างเนี้ยไม่ได้คิดทางใจเลย
ก็แปลว่าไม่ได้ทำเพื่อน้อง ทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง
ใช่ครับ
ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ทำเพื่อน้อง
มันมีเอ๊ะหลายจุดเกินไง
เช่น
บางที
เช่น
เหมือนเอารูป เอารูปมาให้เซ็นแล้วก็เอาไปเบี่ยงเป็นอีกแบบนึง แบบว่าต้องสินค้าครบเท่านี้นะได้รูปพร้อมอย่างนู้นอย่างนี้
นี่เหรอ
เพื่อน้อง
ไม่มีนี่มีมีเหรอมีแล้วเหรอ
ไม่มี ไม่เห็นมีตรงไหนที่เพื่อน้องเลย เออถ้าเกิดระระดมทุนพวกกันเองแล้วจะทำมาใช่ไหมล่ะ แล้วว่า ระดมทุนในกลุ่มเองไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาจัดอย่างเงี้ยโอเค แต่เนี่ยมันมีอะไรเอ๊ะ หลายอย่างไง ถ้าดีถ้าทำให้ภาพลักษณ์น้องดีอ่ะอันนี้สนับสนุนเต็มที่เลย แต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่มันเอ๊ะขึ้นมา
แล้วตัวพี่นะพี่บอกได้เลยนะ ถ้าพี่ทำงาน อะไรก็ตามแต่ของน้องนะ แล้วมันเป็นงานที่ใหญ่เป็นระดับเป็นพันคนพี่จะไม่ทำเอง พี่จะให้บริษัท คือไม่ใช่ organizer นะไม่ใช่แค่ organizer แล้วเราก็จ้าง organizer มาทำนะไม่เลยค่ะพี่จะให้มืออาชีพทำค่ะ มืออาชีพเลยอะทางนี้ หาสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์แบบแม่งเจ๋งๆเลยอะ ไม่ไม่ต้องจ่ายตังค์เราเยอะก็ได้นะแต่ขอให้ได้ชื่อสปอนเซอร์แบบ ห้ารายแบบพึบแล้วโอ้โห คนเห็นชื่อสปอนเซอร์แล้วแบบ ตู้มเงี้ย
พี่วรินทร์อ่ะเขียน
คือทุกอย่างมันต้องวางแผนค่ะเชิญค่ะ
ฝากพี่อ่านคอมเมนต์พี่วรินทร์ครับวรินทร์ ดูทรงแล้วเราคงได้งานอบต ที่สนองตัณหาของใครบางคนแค่นั้นเอง
นั่นแหละ
คอยจับตาดูให้ได้เลย
พี่วลินทร์ แล้วเราก็ต้องระลึกอยู่เสมอเลยว่าเราอาจจะไม่ได้จัดของน้องอีกใช่ไหมครับมันอาจจะเป็นครั้งแรกอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายต้องคิดเสมอเลยนะคะให้มันเป็นความทรงจำที่แบบ ยิ่งใหญ่อะ แล้วเป็นภาพของน้องที่จะอยู่ไปแบบ อีกหลายๆปีอะ แล้วทำสิ่งนี้เพื่อที่จะส่งไปสิ่งนั้นน่ะคือต้องคิดไว้ตลอดเลยว่าทำสิ่งนี้เพื่อจะส่งผลต่อไปต่อเนื่องไปถึงใดๆในอนาคตเช่นละคร เช่นอะไรเงี้ยทีนี้คนก็อาจจะบอกว่าน้องไม่ได้อยากทำรู้แล้วค่ะว่าน้องไม่ได้อยากทำแต่ถ้าน้องจะทำ มันน่าจะเป็นแบบนี้ เพราะมืออาชีพเขาทำกันแบบนี้ค่ายที่เขาจะปั้นศิลปินใดๆก็ตามเขาคิดแบบนี้ ไม่ใช่อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ใช่สักแต่ว่าฉันจะทำสิ่งนี้ฉันก็ทำไม่ได้คิดไปถึงอนาคตข้างหน้าไม่ได้คิดว่าทำสิ่งนี้ไปแล้วภาพน้องจะเสียภาพน้องจะดีไม่ได้คิดเลยว่าโอเคเอาแค่นี้กูขายบัตรแล้วกูกำไรแล้วจบละ มันคิดแค่นั้นไม่ได้ เพราะอะไร เพราะน้องไม่มีค่ายไม่มีผู้จัดการน้องมีแค่พวกเราพวกเราต้องคิดให้น้องด้วย
สวัสดีครับพี่โจ
เหนื่อย ครับผมน้องหินต้นกล้าสวัสดีครับต้นกล้ากับหินเสียงคล้ายกันมาก
นี่แหละครับคำว่าไม่คิดนี่แหละพี่
อืม
คนคิดกับไม่คิดไงอย่างพี่โจผมไม่ได้อวยพี่โจนะอย่างพี่โจอะอยู่ในวงการนี้มาพี่โจต้องรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าจนถึงสิบมันต้องเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่คนที่ไม่มีประสบการณ์ในวงการมีประสบการณ์แค่ใน TikTok เจอน้องเจอบุคคลที่สามารถมีความสามารถก็จะคิดอยู่แค่นี้ครับจัดกิจกรรมโอเคกิจกรรมมาดีทุกอันแหละครับ แต่เขาก็จะคิดแค่ หนึ่งไปสองสามแล้วก็กลับมาหนึ่งแล้วก็ไปสองไปสามแล้วกลับวนอยู่เนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์นี้นิดนึงเขาจะบอกว่าน้องไม่อยากดัง น้องไม่อยากทำอย่าบังคับน้อง คือ ผมว่าทุกคนอยาก มี เอฟ ซี อยากเจอ เอฟ ซี อยาก ทุกคนอยากไอ้นั่นหมดแหละครับ ไม่มีใครไม่อยากดังไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าที่ว่าไม่อยากทำเพราะว่าเออติดธุระนู่นธุระเนี่ย อันนี้ไม่แน่ แต่ผมว่าผมเชื่อว่าน้องอยากขายของน้องในความคิดผมน้องอยากทำงาน น้องเป็นคนชอบทำงาน
อาณาโจในฐานะที่โอเคโทษทีนึกว่าเธอหยุดนานเธอว่าเธอจบแล้ว
เราก็แค่ ครับผม เอา อะไรไม่แม่มต่อเลย
<laughs> อ่ะต่อต่อให้จบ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 
ผมคิดว่า มันจะบอกว่าเราบังคับน้องไม่ได้ เพราะเราแค่เสนอความคิด
อืม
ให้น้องเป็นคนตัดสิน
อืม
เราเสนอไปเป็นร้อยก็ได้ ยิ่งดีเลย การเสนอความคิดไปให้น้องเนี่ย
อืมอืม
มันไม่มีผิดหรอก มันไม่ได้บังคับ เพราะเราคือการเสนอ น้องเวลาเวลาตรงไหม น้องทำนี่ได้ไหม น้องขายสินค้าหรือว่าน้องโปรโมทสินค้านี้ได้ไหม น้องทำได้ น้องมีเวลาน้องก็ทำ ใครบ้างไม่อยากอ่ะ แล้วยิ่งแบบ แบบแบบน้องเอาตรงๆเลย คือน้องอยากทำน้องเป็นคนชอบทำงาน เห็นน้องเวลาทำงานไหม ทุกคนก็เห็นนะน้องแบบตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยอีก เวลาน้องทำงานน้องจะแบบ มั่นในงานแล้วก็พยายาม present สิ่งของที่น้องทำอ่ะให้ดีที่สุด น้องเป็นคนอย่างนั้น ผมเลยว่าไม่เชื่อว่าคือการบังคับ แม่แหม่มต่อเลยครับ
คือคำว่าไม่อยากดังนะมันจะ อย่างนี้นะก็คือเด็กกระเสือกกระสนดังอ่ะทำทุกวิถีทางที่อยากจะดังอยากจะเด่นแบบว่า พยายามสุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะ กับอีกอันหนึ่ง ทำสุดความสามารถมันดังเราได้เงินได้ทองด้วยด้วยความภูมิใจอ่ะมันคนละเรื่องกันนะ แบบอยากเด่นอยากดังอยากแบบโอ้โหทำทุกวิถีทางนั่นนี่นู่นเหมือนที่ออกโทรทัศน์ตอนนี้กูนี่ยืมสินมาสร้างภาพนั่นนี่นู่นน่ะอันนั้นก็เรียกกระเสือกกระสนรวย อันนี้ก็คือกระเสือกกระสนดังอ่ะมันคงไม่ใช่ในสไตล์น้องไงน้องบอกว่าน้องค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองแล้วชอบ บางทีก็อยู่เงียบๆแต่ไม่ได้หมายความว่า ถ้ามันดังขึ้นมาอย่างปัจจุบันเนี่ยน้องก็ดังในระดับระดับหนึ่งนะที่เมืองไทยแต่บังเอิญมันก็มีเรื่องคดีมาด้วยเนี่ย แล้วบังเอิญว่ามันดังกว่านี้ไม่ต้องทำงานกระเสือกกระสนฟาดฟันกับใครน่ะ กามินเขาอยากได้บ้านที่จะซื้อบ้านที่จะอยู่กับครอบครัวนะถ้ามันไม่ดังมันหาเงินไม่ได้นะเว้ยมันก็แย้งกันอยู่นะแต่น้องไม่อยากถึงขนาดกระเสือกกระสนดัง เข้าใจใช่ป่ะ เออแต่ถ้ามันจะดังมีคนมาจ้างเอ่อ present สินค้าเป็นแบรนด์ได้ปีหนึ่งกี่กี่ล้านกี่ล้านว่าไปอ่ะมัน คิดว่าน้องเขาคงมีความสุขที่จะรับนะ อืม มีใครจะเพิ่มเติมไหมเริ่มจะวนแล้ว
อย่างอย่างที่อาโจพูดอะน้องอะเป็นคนขยัน ถ้ามีงานน้องทำหมดแล้วครับ น้องเป็นคนแบบ ขยันน่ะขยันมาก
อืมอืม
ถ้าเกิดมีงานมีงานมาให้เลือกจนแบบว่าเยอะน้องอาโอเคเลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะกับเขาอะ เขาไม่ปฏิเสธอยู่แล้วครับ จะปฏิเสธเพื่ออะไรอ่ะใช่ไหมครับ
อืม ใช่เงินน่ะเนาะด้วยความสุจริตด้วยความสามารถที่คนมาจ้างก็เต็มใจให้น้องทำอ่ะ มันมีความสุขนะ
ใช่ยิ่งยิ่งน้องได้ทำกับคนที่ไว้ใจอีกนะโอ้โห
อืม
นั่นแหละ
ผักกาดดองเหรออาจจะได้มากกว่านั้นนิดหน่อยนะ ถ้าเป็นแบรนด์ระดับประเทศ <laughs> แบรนด์ผักกาดดอง
ช่วงนั้นขายดีไม่ใช่เหรอ
เออ
เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์ข้างล่างอ่าน
คำว่า vision นี่มันก็จริงๆนะ
เมื่อกี้อ่านขออนุญาตเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์ข้างล่างแล้วก็ขำๆนะเรื่องกิจกรรมอะไรเงี้ยไม่บังคับไม่บังคับนะแต่ทุกคนรออยู่ไม่บังคับนะแต่ต้องมาวันเปิดงานให้ได้นะเอ๊ะ ไม่บังคับ แต่พูดเกริ่นๆว่าเออ ทุกคนรออยู่นะ
ก็ ข้างข้างล่างมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอย่าเพิ่งไปนั่นเดี๋ยวมันดูปั่นๆไงพี่กวนข้างล่าง
ไม่หรอ
<laughs> บางมันขับคือมัน
เขาไม่ได้ปั่นหรอกครับเขาพูดในทางเดียวกันเขาเขาก็แบบว่า
มันมันอยู่ที่ตัวที่ อืม อืม
ชอบมีคนบอกว่าพี่โจบังคับน้องหรือใครก็บังคับน้องได้แต่ว่า ในข้างล่างเขาพิมพ์เชิงประมาณว่า ไม่ได้บังคับน้องนะ แต่ต้องทุกคนรอน้องอยู่มากิจกรรม ไม่ได้บังคับน้องนะ แต่ต้องมางานเปิดนะ พูดเขาข้างล่างพิมพ์ประชดประชดครับประชดเชิงประชด